เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับในคลิปสอนวิธีพากย์กับเพื่อนครับผมซึ่ง เราจะมาสอนวิธีพากย์กับเพื่อนต่างๆครับผมใน สองวิธีครับผมโอเคครับอย่างแรกที่คุณต้องมีก็คือโปรแกรมอัดเสียง Audacity อ่าแล้วก็หรือไม่ก็ Adobe Audition ก็ได้ครับผมจะใช้อะไรก็ได้ที่มันอัดเสียงแต่ผมแนะนำแค่ ไอ้สองอย่างเนี้ยที่ใช้บ่อยส่วนตัวผมใช้ Audacity ครับผมเนื่องจากผมไม่มี Adobe Audition โอเคครับโอเคอันดับที่สองก็ มีไมค์แน่นอนครับว่า เราต้องมีครับถ้าไม่งั้นพากย์ไม่ได้ครับผมอันนี้ใครๆก็รู้แล้วแต่ผมแค่อยาก เออนั่นแหละตามว่าไป มี Skype ไว้ส่งเสียงพากย์ของแต่ละคนต่อไปนี้อ่าฮะ ก็ Skype เนี่ยจะทำให้เราส่งไฟล์เสียงที่เราอยากพากย์ให้ เอาล่ะโอเค ก็แบบว่าสมมุติเราจะเอาเสียงพากย์ของเราเนี่ยไปให้ คนที่จะเอาเสียงเราไปใส่ในคลิปของเขาเพื่อ มาทำเป็นเสียงพากย์นั่นแหละฮะเอา <laughs> อธิบายก็เออเดี๋ยวเข้าใจทีหลังโอเคฮะ เดี๋ยวอธิบายจะเข้าใจทีหลังเองโอเค แล้วก็ อันดับสุดท้ายก็จะเป็นอ่าโปรแกรมตัดต่อแน่นอนครับผมใส่ไว้ในคลิปเลย เนี่ยใส่นี้โอเคผมตัดต่ออันนี้ผมจะไม่สอนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมีมีหลายคนมันสอนแล้วล่ะโอเคผมสอนแค่วิธี อ่าวิธีพากย์กับเพื่อนเฉยแต่ไม่ได้มาสอนวิธีการตัดเสียงอะไรนั่นไปโอเค อันดับแรก เห็นไหมว่าบทพากย์แต่ละตัวนี่ไงโอเคนี่ก็จะบอกว่า ไซเบอร์ทรอน บ้านของเรา ในสมัยก่อนนั้นเป็นช่างโลกที่แสนสงบสุขหลังจากนั้นความภาคภูมิใจและอำนาจได้แบ่งแยกพวกเรา ตอนนี้พวกเราสู้กับศัตรูที่เคยเป็นพี่น้องกันมาก่อน เนี่ยครับประมาณเนี้ยเราจะสามารถพากย์ใส่ในนี้โอเค จากนั้นเริ่มแรกอ่าสมมุติอันนี้ผมขอแค่สมมุติก่อนเอาละก็ตามอ่านพากย์ไปแล้วก็นี่เลย มีเพียงหนึ่งจะยืน สองเมกะทอนก็ มีเพียงหนึ่งจะล้มอ่าประมาณนี้ครับผม เอาละมีเพียงหนึ่งจะยืน โอเคเนี่ยโอเคตัดนี่ไปอ่าดัดเสียงอะไรเนี่ยอ่าก็อันนี้ผมไม่สอนอะไรเพราะว่าใครๆก็รู้แล้ว
มีเพียงหนึ่งจะยืน
อันนี้ผมแค่สอนผมพากย์ไม่ได้หรอก <laughs> เสียงผมมันไม่แก่ <laughs> โอเค อันนี้ไป ไป
มีเพียงหนึ่งจะล้ม อ่าประมาณนี้ครับผม
เฮ้ยติดมาโอเคลบอ่าเอาแค่สองอย่างนี้พอ โอเคก็ export audio แล้วก็ใส่ อันนี้ผม <laughs> เล็กน้อย แป๊บหนึ่งเพิ่งกินอิ่มมาโอเคไว้ในที่ desktop ก่อนแล้วกันแล้วก็อ่า test <laughs> เอาบอกให้คนอื่นรู้ดีกว่า <laughs> กำลังสอนวิธี วิธีพากย์กับเพื่อนอยู่ แป๊บเดียว อ่ะฮะ นี่ฮะ โอเค ก็เนี่ย ใส่เข้าไป อย่างนั้นผมก็เอาไปใส่กับเพื่อน เอ่อ เอาใครดี เอ่อ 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 เอาใครดี เอาใครดีวะ ใครดีวะ ใครดีวะ เออ เอานี่แล้วกัน อันนี้มันไม่มีอะไร โอเค เอาละ ก็ไปในนี้ อ่า แล้วก็ให้ดำเทพา เออ เนี่ย ใครไม่รู้ช่างมัน ใส่ไปปุ๊บ ก็นั่นแหละฮะ รอไป รอจนกว่ามันจะอัพโหลดเสร็จครับผม อ่า แค่นั้นแหละ ก็รอไป โอเค หลังจากก็เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดคลิกขึ้นไป อ่าฮะ เพื่อทำการ อ่า แสดงในโฟลเดอร์ เออ เนี่ย เราจะโหลดมาจากของชาวบ้านที่เขาส่งเสียงพากย์ให้แล้ว อ่า อันนี้ผมแค่สมมุตินะ สมมุติเฉยๆ เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เราเอาเสียงพากย์ของคนอื่นมา อันนี้แค่สมมุติ โอเค จากนั้นก็นี่นะฮะ อ่ะ เอานี่มา เนี่ย เอามาใส่ไปก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดิ <laughs> เมื่อกี้เสียงเบาไปอ่ะ งั้นผมลดเสียงหน่อย ประมาณนี้ <laughs> เออ เสียงมันจะดูแบบเบาๆไปหน่อย เพราะว่าไมค์ผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันเหมือนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องลดเสียง อ่ะ ลดประมาณนี้
มีเพียงหนึ่งจะล้ม
ก็ประมาณเนี้ย <laughs> เห็นไหม โอเค
มีเพียงหนึ่ง มีเพียงหนึ่งจะล้ม
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมที่ ใช้วิธีแบบวิธีหนึ่งที่ผมขอเรียกวิธีที่ว่าแบบ แบบพากย์ส่งต่อกันไปครับผมแบบเอาเสียงพากย์ของคนอื่นเนี่ยมาใส่ในคลิปตนเพื่อเป็นการพากย์ประมาณนี้แหละฮะ จบ โอเค จบวิธีแรกแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันเลยดีกว่าครับ เออครับก็ตอนนี้เราก็มาสู่วิธีที่สองแล้วในการพากย์แบบ พากย์แบบกับเพื่อนอ่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> วิธีที่สองครับผมโดยการคุณต้องมีโปรแกรมแฟบหรือโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันอัดเสียงสกายได้ครับผม ซึ่งเราอยู่กับคุณ <laughs> ยูเบอร์โรเซสนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค ตอนนี้ผมจะเอาคลิปสาธิตไว้ก่อนให้เป็นตัวอย่างในการพากย์วิธีที่สอง โอเค ก็คือคลิปอะไรนะ บอกหน่อยสิ
อ่า Overwatch Animation สอดอะไรคะ
โอเค โอเคครับ เราก็ อัดไว้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะผม สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
ตอนฉันยังเด็ก ฉันเคยกลัวแมงมุม เขาบอกฉันว่าพวกมันไร้ความรู้สึก ให้หัวใจพวกมันไม่เคยเต้น แต่ฉันยังรู้ความจริง เอาใหม่ได้ไหมลูก แม่ติดคำหนึ่งตัดช็อตได้ไหม
เอ้ยนะก็นี่แค่ตัวอย่างเฉยๆมันไม่ใช่อะไรหรอกไม่เป็นไรหรอกจะเอาอีกรอบก็ได้เนี่ยแหละแค่ตัวอย่างเนี่ย โอเคนี่คือข้อดีคือมันง่ายมากแค่คุณคุยสกายกับเพื่อนแล้วพากย์ได้เลยแค่มีโปรแกรมอัดเสียงไว้เออไปประมาณเนี้ยแฟบหรืออะไรก็ได้อ่ะอัดไว้แล้วก็ แปลงไฟล์ให้มันเล็กลงหน่อยแล้วก็เอาไปใส่ในคลิปเออนั่นแหละแล้วก็จบแค่นั้นง่ายแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีเสียงซ่าๆหรือไม่ก็เสียงสกายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออจะมาแบบรบกวนทำให้มันดูแบบไม่ค่อยสมจริงเหมือนภาพในหนังไอ้พวก Transformer หรืออะไรนั่นแหละ <laughs> โอเคเอาอีกรอบเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะโอเคเอาละเริ่มต่อได้
ตอนฉันยังเด็ก ฉันเคยกลัวแมมมด เขาบอกฉันว่าพวกมันไร้ความรู้สึก ให้หัวใจพวกมันไม่เคยเต้น แต่ฉันยังรู้ความจริง โอเค แค่นี้แหละ
โอเค
<laughs> จะตัดทำไม
โอเคก็ดังที่เห็นนะครับผมความแตกต่างระหว่างวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองครับผมว่าไหนง่ายกว่าและยากกว่าแต่ ถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำวิธีที่หนึ่งดีกว่าครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปว่า ทำไมถึงต้องวิธีที่หนึ่งก็ง่ายๆเอาบอกอีกรอบก็ได้ก็ เสียงสกายมันจะมีเสียงทีวีพัดลมติดตามไปด้วยมันเลยทำให้ เสียงมันดูแบบไม่ค่อยสมจริงเหมือนในหนัง <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> เอาแล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์ติดตาม Subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ